FC ครับนี่คือพัสดุนะครับที่ผมนะครับ ทำการนะครับ สั่งซื้อมานะครับกับเพื่อนนักสะสมนะครับที่อยู่ในกลุ่มเรานะครับผม FC ก็ นี่ครับ จะคุ้นตากันดีนะครับ ก็เป็นนะครับ อะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับในกล่องพัสดุนี้ครับ ส่งมาเมื่อครู่นี้ครับที่นะครับบริษัท แฟลตนะครับผมบริษัทแฟลตค่ายสีเหลืองนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม นะครับ คือที่หลักๆมาส่งผมก็จะมี 3 ค่ายครับ มีเคอรี่นะครับ มีแฟลตแล้วก็มีนะครับของไปรษณีย์ไทยนะครับผม FC ครับ ก่อนเข้าไปดูนะครับพัสดุนี้นะครับผมในกล่อง ขอให้ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับผมเราไปดูกันเลยครับผม FC ครับผมหลังจากที่แกะนะครับพัสดุออกมาแล้วนะครับ ผมก็เป็นนะครับผม แผงเขียวครับเหรียญ5บาทนะครับผมปี 2546 นะครับ FC ที่นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผม FC นะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ แผงเขียวนี้ครับออกมาเมื่อวันที่ 19 แล้วก็ 20 นะครับให้แลกกันนะครับในราคา 750 บาทนะครับที่นะครับ จุดนะครับที่จุดบริการนะครับผมของนะครับ สำนักทรัพย์สินอันมีค่านะครับของรัฐ ได้นะครับออกบูธนะครับและก็มีประชาชนนะครับ ให้ความสนใจนะครับกันล้นหลามเลยนะครับ วันนั้นมีการนะครับต่อคิวแลกกันยาวเหยียดนะครับ จนบัตรคิวไม่พอนะครับ โดยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่นะครับอยู่ในงานนั้นก็พากันนะครับ พากันตกใจแล้วก็งงกับนะครับ ผู้สนใจแล้วก็ประชาชนนะครับ เนื่องจากว่านะครับงานดังกล่าวนี้ครับผมได้รับ การจับตาจากกลุ่มนักสะสมเป็นอย่างมากนะครับ กลุ่มนักสะสมก็พากันนะครับ เข้าไปในงานเพื่อสอบถามรายละเอียดนะครับ เมื่อรู้ว่านะครับเหรียญที่อยู่ข้างในนะครับ ผมเป็นบล็อกแผงบล็อกแผงก็คือว่านะครับ เหรียญ5บาทนี้นะครับไม่มีขีดหน้าบอนะครับ ซึ่งในวงการนักสะสมนี่ต่างรู้ดีครับว่าราคาที่นะครับขายกัน เหรียญ5บาทที่มีขีดหน้าบอนี้ราคาจะสูงกว่าบล็อกหมุนเวียนนะครับทำให้นะครับงานดังกล่าวนะครับกลายเป็นนะครับ จุดสนใจของนักสะสมนะครับผม FC นะครับนักสะสมก็พากัน ใช้เม็ดเงินนะครับกว้านซื้อเอาไว้นะครับ บางท่านก็ ทำกำไรครับขายออกนะครับ 2-3 วันมานะครับ ผมก็ดีครับผม ก็เหมือนกับการเล่นหุ้นนี่แหละครับ เราก็คาดการณ์เอาไว้ครับว่าราคาก็ต้องขึ้น นะครับ ราคามาอยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,000 ขยับมาเรื่อย 2,300 นะครับ 2,500 นะครับผมช่วงหนึ่งมาสุดที่ 2,500 นะครับ ทีนี้สักพัก ราคา เลื่อนไปเรื่อยครับ 2,700 นะครับ 2,900 3,000 แม้กระทั่ง 3,500 ครับ ก็เคยมีการซื้อขายกันแล้วครับ 3,500 ครับ 5 แพ็คนี่ 17,500 บาทนะครับ FC ก็มีการซื้อขายกันมาแล้วครับ ตอนนี้ราคานะครับอยู่ในกลุ่มก็เหลือประมาณสัก 2,800 นะครับถึง 3,000 บาท ที่เห็นขายกันในกลุ่มนี้นะครับผม FC ครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับเนี่ยด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญ UNC ที่ผ่านการใช้งานนะครับ มีออกมาแค่ไม่กี่แผงเองครับผม FC คาดว่านะครับเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่จำนวนมากนะครับ ที่ยังไม่ได้เทออกมานะครับผม ก็ยังไง FC นะครับ ผมจะติดตามนะครับข่าวสารเกี่ยวกับนะครับแผงเขียวนี้มาให้ FC นะครับได้รับทราบกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องบริเวณเรียนผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็แชร์ให้กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ